นางสาวพิมพ์พิชชาบุญสืบสันติ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคราช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 2 เกิดวันพฤหัสบดีที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2527 สัญชาติไทย เชื้อชาติไทย ศาสนาพุทธ ภูมิลำเนาจังหวัดกาญจนบุรี ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนดรุณากาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ จังหวัดกาญจนบุรี ระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยศิลปากร ระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาบริหารการศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช 2551 ผอ.พิมพิชชาสอบเป็นพนักงานราชการโรงเรียนบ้านแก่งจอ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 และในวันที่ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2552 ผอ.พิมพิชชา ก็สามารถสอบบรรจุเป็นข้าราชการครูตำแหน่งครูผู้ช่วย และได้เลือกบรรจุณโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 3 ตลอดระยะเวลา 7 ปีที่ได้เป็นครูผู้สั่งสอนศิษย์ณโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรีนั้น ก่อให้เกิดความรักความผูกพันในอาชีพครูเป็นอย่างมาก แต่คำกล่าวที่ว่า อยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าบ้าน นั่นทำให้ผอ.พิมพิชชาตัดสินใจเขียนย้ายกลับบ้าน เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2558 จึงได้ย้ายกลับมาดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ ณ โรงเรียนด่านมะขามเตี้ยวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 8 และเมื่อวันที่ 19 มีนาคม พุทธศักราช 2561 ผอ.พิมพิชชา ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ ณ โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 8 ซึ่งโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์นี้ เป็นโรงเรียนที่ผอ.พิมพิชชาเรียนจบในชั้นมัธยมศึกษา และถือว่าเป็นโรงเรียนสุดท้าย ก่อนที่จะได้เข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน แรงบันดาลใจในการเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน แรงบันดาลใจที่ทำให้ผอ.พิมพิชชาบุญสืบสันติ อยากจะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนั้น คงจะต้องย้อนกลับไปสมัยที่ยังเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรี ด้วยความที่ได้มีโอกาสทำงานกับท่านผู้อำนวยการท่านหนึ่ง คือดร.สุนีสอนตระกูล ผู้อำนวยการหญิงคนแรกของโรงเรียน ท่านเป็นผู้ผลักดันให้ผอ.พิมพิชชาไปเรียนในระดับปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา เพราะท่านเห็นความสำคัญของการพัฒนาโรงเรียน โดยก่อนหน้านี้ผอ.พิมพิชชาต้องการจะเรียนในสาขาการสอนภาษาไทย แต่ท่านมาเปลี่ยนความคิดให้เรียนในสาขาบริหารการศึกษา ด้วยคำถามคำถามหนึ่ง ที่ท่านได้ถามกับผอ.พิมพิชชาว่า คิดว่าการเป็นครูหรือเป็นผู้บริหาร อย่างไหนจะสามารถพัฒนาโรงเรียนและพัฒนาการศึกษาได้มากกว่ากัน ในขณะนั้นผอ.พิมพิชชาตอบกับท่านไปว่าเป็นครูค่ะ แต่ท่านกลับบอกผอ.พิมพิชชาว่าไม่ใช่ เป็นผู้บริหารต่างหากที่จะสามารถพัฒนานักเรียน พัฒนาโรงเรียนได้มากกว่าผอ.พิมพิชชาจึงตัดสินใจเรียนระดับปริญญาโท สาขาวิชาบริหารการศึกษาตามคำแนะนำของท่าน เมื่อได้เรียนก็เริ่มเข้าใจถึงความสำคัญของการเป็นผู้บริหาร สุดท้ายผอ.พิมพิชชาจึงมุ่งมั่นอ่านหนังสือ และเมื่อได้ย้ายกลับมาบ้านที่จังหวัดกาญจนบุรี จึงลองตัดสินใจสอบ ผลงานในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนตลอดระยะเวลา1ปี การบริหารงานวิชาการผอ.พิมพิชชามีการจัดระบบการนิเทศ โดยจัดทำปฏิทินการนิเทศ แบบบันทึกการนิเทศและสรุปผลการนิเทศ รวมถึงนิเทศการจัดการเรียนการสอนครูอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง มีการตรวจแผนการจัดการเรียนรู้ครูทุกสัปดาห์ ตรวจสอบการวัดและประเมินผลการเรียนในสมุดปพ.5 เป็นระยะตามปฏิทิน ให้ความสำคัญกับการผลิตสื่อและนวัตกรรมของครู รวมทั้งกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายตามความแตกต่างของนักเรียนเป็นอย่างมาก จากกระบวนการดังกล่าวส่งผลให้ในปีการศึกษา 2562 ที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านโคราชมีผลงานที่ภาคภูมิใจดังนี้ 1. มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละของความสามารถด้านการอ่านของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สูงกว่าระดับประเทศ และสูงกว่าปีการศึกษา 2561 2. คะแนนเฉลี่ยร้อยละรวมความสามารถทุกด้านในการสอบ NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยร้อยละระดับประเทศ 3. การทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ O-NET ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2562 มีคะแนนรวมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้สูงกว่าคะแนนระดับประเทศ ด้านการบริหารงานบุคคลผอ.พิมพิชชามีการส่งเสริมและพัฒนาครูให้มีความก้าวหน้าทางวิชาชีพ มีคุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพครู และเป็นผู้นำในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ PLC มีการสร้างขวัญกำลังใจในการทำงาน โดยมีการศึกษาดูงานในโรงเรียนต่างๆ อาทิเช่น โรงเรียนบ้านวังสิงห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 โรงเรียนวัดดอนเจดีย์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 2 ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม รวมทั้งส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรมพัฒนาวิชาชีพต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ จัดงานเลี้ยงเกษียณให้แก่ครูผู้เกษียณอายุราชการ2ท่าน และแสดงความยินดีแก่ครูผู้สอบบรรจุข้าราชการครูได้ ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้จึงสามารถสร้างความสามัคคีและสร้างขวัญกำลังใจให้แก่โรงเรียนบ้านโคราชได้เป็นอย่างดี ด้านการบริหารงานงบประมาณผอ.พิมพิชชามีการบริหารจัดการงบประมาณการเงินอย่างรอบคอบรัดกุมโปร่งใสตรวจสอบได้ โดยมีการตรวจสอบรายงานเงินคงเหลือทุกเดือน มีการบริหารการเงินตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ รวมถึงรายงานการเงินแก่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและคณะกรรมการสถานศึกษาทุกครั้งอย่างต่อเนื่อง มีการระดมทรัพยากรจากชุมชนและทุกภาคส่วนทำให้โรงเรียนบ้านโคราชมีการพัฒนาด้านอาคารสถานที่และด้านอื่นๆอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารงานทั่วไปผอ.พิมพิชชามีการระดมทรัพยากรเพื่อการซ่อมแซมและปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียนให้สวยงามน่าอยู่น่าเรียนอยู่เสมอ โดยเน้นการมีส่วนร่วมจากชุมชนและคณะครูได้เป็นอย่างดี ใน1ปีที่ผ่านมาได้มีการเปลี่ยนแปลงด้านอาคารสถานที่อาทิเช่น ประตูโรงเรียนใหม่ ซ่อมแซมหลังคาอาคารเรียนที่ชำรุด ทาสีโรงเรียนทั้งภายในและภายนอก ทำที่ทิ้งขยะของโรงเรียนให้สะอาดสวยงามและเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น ปรับปรุงบ้านพักครู สิ่งเหล่านี้สร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียน สร้างความอุ่นใจให้แก่ผู้ปกครอง และสร้างความประทับใจต่อชุมชนและบุคลากรภายนอกได้เป็นอย่างดี